สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับผม เช้าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผมแอบมื้อนี้มางานแต่ง น้องอูนำชัยนะครับลูกชายเก่ามาเชียร์ลูกชายนำเชียร์นะครับท่านผู้ชมบรรยากาศนะครับขบวนแห่ขันหมากได้พี่น้องเด้อนะครับงานแต่งมื้อนี้ครับผมมื้อนี้มือแต่งมือสันวันดี นะครับท่านผู้ชม นะครับเจ้าบ่าวท่านผู้ชม เจ้าบ่าวพี่น้อง เอาอยู่กลางถนนเด้อพี่น้องเด้ออยู่กลางถนน เอ่อเดี๋ยวจะตั้งขบวนแห่ขันหมาก นะครับเอ่อไป เฮียนเจ้าสาวอยู่ด้านหน้านะครับผม
แม่นเจ้าบ่าวถือว่านี่ แม่นบ่ เจ้าบ่าวถือไหนหมู่เจ้าบ่าว ได้ล่ะหมู่เจ้าบ่าว เออหมู่เจ้าบ่าวใส่อีกคนนึงนี่นี่ นี่นี่ต้องคู่กันนี่อันนี้ต้องคู่กันให้อู้
กำลังจะตั้งขบวนเด้อพี่น้องเด้อ อ่า
หอมมาถือนี่ละ ปอดละจ้านี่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 ปอดละนี่
จัดขบวนกันอยู่ท่านผู้ชมกำลังจัดขบวน นะครับ ชมบรรยากาศไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ อ่าท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศแห่ขบวนเจ้าบ่าวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ แบบตั้งขบวนแห่ขันหมากพี่น้องนะครับผม อ่า ชมบรรยากาศเป็นน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผมวันนี้งานแต่งนะครับ น้องอูนำชัยนะครับผม อ่า ลูกชายเก่ามาเชียร์กับนำเชียร์นะครับท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวเฒ่าเดินทางมาร่วมแสดงความยินดี กับ กับน้องอูนะครับกับลูกกับหลานนี่แหละพี่น้องนะครับผมชมบรรยากาศในงานไปน้ำกัน
อันคือบ่ไปหาห้องไม่เพิ่นนะจ๊ะ
เอานะครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เป้าเป็นอีหยังนั่นยางมาอยู่ข้างรถ แม่นแม่นแม่น
นี่ละพูดเพิ่นจะเอามาให้ผมก็ได้ลืม
เอาข่อยเว้าเราข่อยก้มหน้า
บอกถ้าแม่มันเนี่ย เป็นกุญแจรถ ก็ได้ ไปเอาไปจอดไว้มันเฮาน้ำเฮานะ
อ่าท่านผู้ชมนะครับผม นี่แหละขบวนขันหมากท่านผู้ชมนะครับผม อ่างานแต่งบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะอ่าชมบรรยากาศเป็นน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อ่า อ่า โอ้ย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 
บอกถ้าแม่มันเด้อ ไปเอาไปจอดไว้มันเฮาน้ำเฮานะ
โอ้ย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  ครับพี่น้อง มา
เอารอแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ คณะเจ้าบ่าวนะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่ ด้านในยัง ด้านในยังไม่เสร็จพิธีนะครับรอแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ
รอนะครับเด้อ นะครับรอพิธีก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผม
สินสอดวางครบแล้วนะครับวางครบแล้ว ก็ทำพิธีส่งมอบได้เลยนะครับ
มาไกลปานนี่ข้อแห้งแล้วเนี่ย
โอเคครับส่งมอบเลยครับ
ใจเย็นค่ะใจเย็น
ยิ้มสวยๆหน่อย ขอบคุณ
ยาวยาวคุณแม่ยาว เอาท่านผู้ชมมวนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีหลายด่านหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดด่าน มีหลายด่านนะครับ ครับ อ้าว แม่ยายไปด้านหน้าเลยนะครับ ส้ม ครับ หรือว่าเอาหนังไทย
เอาประเพณีทั้งบ้านเด้อพี่น้องเด้อประเพณีประเพณีทั้งบ้านเพิ่นทั้งพี่ นะครับผม
ครับ
อ่า
ทางนี้ก็ยินดีด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับ
มักมีก็มีพี่น้องมัก
มีประตูหลายด่านนะครับมีประตูหลายด่าน เพราะทางคุณแม่เจ้าภาพเขาบอกว่าไม่ให้เหมา จ่ายเป็นรายบุคคลโอเคนะครับโอเคไหม
ชมบรรยากาศไปน้ำกันเรื่อยๆได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม
ประตูเงินประตูทองมี สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ประตูเงินประตูทองท่านผู้ชม
รับซองก่อนลูกรับซองก่อน รับซองแล้วเปิดประตูให้ ทางคุณพ่อนะครับ ยังเหลือ อีกอยู่สามด่าน อีกสี่ด่าน ก็ประมาณ สี่พัน บาท สี่ด่านนะครับสี่ด่าน ไป ต้องขอขอบคุณ แขกคณะเจ้าภาพนะครับเจ้าบ่าว อีกสองด่าน อ้าว ตายแล้วบานยกมากกว่าไหนกับพ่อ อ๋อต้องขอขอบคุณนะครับ คุณปู่คุณย่าของเราใจเต็มร้อย วันนี้ใจเต็มร้อยเพราะว่า ชอบ ลูกสะใภ้มาก ครับด่านสุดท้าย พอแล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณมาก ขอเรียนเชิญเจ้าบ่าวเข้าด้านในเลย ถ้าเสร็จแล้วก็ขอเรียนเชิญเจ้าสาวนะครับ ขอเรียนเชิญเจ้าสาว มานั่งเคียงเจ้าบ่าว วันนี้เป็นวันดีนะครับรวมใจกายบ่าวสาวเข้าสร้างสรรค์ ด้วยความรัก ด้วยความรักงดงามความผูกพัน เป็นคู่มั่นคู่รักประจักษ์ใจ สุริวัฒน์ หัวใจพุ่มโดดเด่นเป็นผู้ให้ พร้อมดูแลน้องสติการด้วยหัวใจ
โอ้หันหน้าไปพี่แล้วลูก
สติการจึงได้ ไปคุณมา ล้ำวันนะวันนี้จึงมีรัก ผูกสมัคร กันไว้ด้วยคุณค่า บางสโรม อยู่หัวมุกยางด้วยศรัทธา ใจหวนหา
ชมบรรยากาศเป็นน้ำกันได้ท่านผู้ชมเด้อ
ด้วย ที่ผูกพัน ขออำนวยพรให้ทุกร้อนหาย สุขใจกายเคียงไปได้สุขสันต์ ทั้งน้องสติการ พี่สุริวัฒน์ ใกล้ชิดกัน จงสร้างสรรค์ทั่วบ้าน ชั่วการเทิน ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปจะมอบหน้าที่ให้ทางคุณพ่อพราหมณ์ของเรานะครับขอเรียนเชิญนะครับ
เอาขวันเจ้าไปประเทศนอก ประเทศใด
เอาท่านหาบอกท่านนี่บุ๊กพี่วงนั่งเลย
ผู้ทรงสร้างทางตรงสวาภูมิตุ ข้ามตามบ้าน แต่ว่าเป็น โตไปสงโตสิบันทอโตไปสงยอดแก้วไม่ทำให้คนหา โตไปสงตาเล่าเป็นบอกคนมาโตไปสงตาป่าเป็นบอกหามาพอ
เอานะครับชมบรรยากาศเป็นน้ำกันได้พี่น้องเด้อ นะครับอ่ะ เอานี่ครับ
ในเมื่อ
อ่าพอจะบ่าวแม่จะบ่าวพี่น้อง
ทั้งสองฝ่ายระหว่างไทยกับหญิงนะครับเนาะ
นะครับ <coughs>
เออได้ มาตามสัญญาคือขันหมาก มาสู่ขอตามประเพณี เขาตามตอกออกตามประตู ถ้าสนับสนุนนะครับป่า ถือว่า ญาติพี่น้องมาเป็นสักขีพยาน และกลับมา จนตลอดถึง ให้กำลังแรงใจ ของปู่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวตามประเพณี จากนี้ไปก็จะเข้าสู่ เรื่องของพิธีพราหมณ์ ตามแบบแนวอีสานบ้านของเรานะครับเนาะ
เชียร์ หันมาพี่ครับหันมาพี่อ่า เอานะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวจะรับชมต่อนะพี่น้องเนาะจะเป็นพิธีอ่า เพิ่นก็จะทำพิธีต่อเดี๋ยวครับเดี๋ยวรับชม อี พี สองต่อได้ท่านผู้ชมเด้อนะครับผม